สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Paradise ช่องที่จะพาทุกคนไปพบกับโลกของมอเตอร์ไซค์และยานพาหนะที่น่าตื่นเต้นที่สุด ถ้าเพื่อนๆชอบการรีวิวและอยากติดตามข้อมูลใหม่ๆจากวงการยานยนต์ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดทุกคลิปจากเรา วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับอีกหนึ่งสุดยอดตำนานมอเตอร์ไซค์ทัวริงระดับพรีเมียม ที่กลับมาในโฉมใหม่ล่าสุดกับความหรูหราเหนือระดับ นั่นก็คือ สองพันยี่สิบห้า Honda Goldwing Trike Honda Goldwing Trike ปี สองพันยี่สิบห้า ถือเป็นการผสมผสานที่ลงตัวระหว่างความสะดวกสบาย ความปลอดภัยและความหรูหราในสไตล์ทัวริง ด้วยดีไซน์ สาม ล้อที่แข็งแรงและสมดุล ทำให้การขับขี่ไกลๆไม่ว่าจะเป็นเส้นทางตรงหรือโค้งคดเคี้ยว ก็มั่นใจได้มากขึ้นรุ่นนี้ได้รับการออกแบบมาเพื่อกลุ่มผู้ที่ชื่นชอบการเดินทางท่องเที่ยวไกลๆแต่ก็ต้องการความมั่นคงและความสบายขั้นสูงสุด ถ้ามองจากภายนอก สองพันยี่สิบห้า Honda Goldwing Trike ยังคงความเป็นเอกลักษณ์ที่แฟนๆหลงรักมาอย่างยาวนาน ด้านหน้ามาพร้อมกับไฟเลดดีไซน์ใหม่ที่ดูหรูหราและทันสมัย ตัวถังที่โค้งมนและดูสง่างามเสริมด้วยล้อหลังคู่ที่เพิ่มความมั่นคงให้กับการเดินทาง ขณะที่เบาะนั่งถูกออกแบบมาเพื่อให้ทั้งผู้ขับขี่และผู้โดยสารนั่งได้อย่างสบายตลอดเส้นทาง ด้านเครื่องยนต์ Goldwing Trike สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับเครื่องยนต์ หก สูบเรียงขนาด หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสาม ซีซี ที่เป็นหัวใจหลักของรุ่นนี้ให้กำลังที่ราบรื่นและทรงพลังสามารถตอบสนองได้ทั้งในเมืองและทางไกล เสียงเครื่องยนต์นุ่มแต่แฝงด้วยพลังที่มั่นใจทุกครั้งที่บิดคันเร่ง Honda ยังใส่ระบบเกียร์ดีหรือ Dual Clutch Transmission ที่ช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลและสะดวกสบายยิ่งขึ้น จุดเด่นอีกอย่างคือระบบการสะเทือนที่ถูกปรับปรุงใหม่ให้ซับแรงกระแทกได้ดีขึ้นแม้จะเป็นเส้นทางขรุขระก็ยังขับได้อย่างนุ่มนวล ระบบเบรกก็เป็นแบบดิสเบรกทั้ง สาม ล้อ พร้อม เอ บี เอส เพื่อความปลอดภัยสูงสุดทำให้มั่นใจได้ว่าการขับขี่ทั้งในเมืองหรือการเดินทางไกลจะเต็มไปด้วยความปลอดภัยและมั่นใจ ในส่วนของเทคโนโลยีและฟีเจอร์ Honda ได้จัดเต็ม Goldwing Trike สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับหน้าจอสี ที เอฟ ขนาดใหญ่ที่สามารถแสดงข้อมูลได้อย่างชัดเจน ทั้งระบบนำทาง จี พี เอส ระบบเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนผ่าน Apple CarPlay และ Android Auto รวมถึงระบบเสียงรอบทิศทางคุณภาพสูง ที่ช่วยให้การเดินทางยาวๆไม่น่าเบื่อ นอกจากนี้ยังมีระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Cruise Control และระบบช่วยถอยหลังที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของ Goldwing สิ่งที่ทำให้หลายคนชื่นชอบ Trike มากกว่ารุ่น สอง ล้อก็คือความมั่นคงในการขับขี่ ไม่ต้องกังวลเรื่องการทรงตัวโดยเฉพาะในเวลาที่ต้องจอดติดไฟแดงหรือเคลื่อนที่ช้าๆการมี สาม ล้อทำให้มั่นใจยิ่งขึ้น และยังเหมาะกับผู้ขับที่อาจจะไม่อยากเสี่ยงกับการล้มในบางสถานการณ์ สำหรับการใช้งานในชีวิตจริง Goldwing Trike ถือเป็นคู่หูในการเดินทางไกลที่แท้จริง ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางข้ามจังหวัด ข้ามประเทศหรือออกทริปยาวๆคุณจะได้สัมผัสความสะดวกสบายแบบที่หาไม่ได้จากมอเตอร์ไซค์ทั่วไป ช่องเก็บสัมภาระก็มีขนาดใหญ่สามารถใส่กระเป๋าเดินทางเสื้อผ้าหรืออุปกรณ์แคมปิ้งได้อย่างครบถ้วน แล้วหลายๆ คนก็คงอยากรู้ว่าราคาของเจ้า สองพันยี่สิบห้า Honda Goldwing Trike อยู่ที่เท่าไหร่จากข้อมูลล่าสุดราคาจำหน่ายจะเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดแปด ล้านบาทไทยทั้งนี้ขึ้นอยู่กับออปชันและอุปกรณ์เสริมที่ผู้ซื้อเลือกติดตั้ง ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่สูงแต่ถ้าเทียบกับสิ่งที่ได้ทั้งสมรรถนะความหรูหราและเทคโนโลยีล้ำสมัยก็นับว่าคุ้มค่ามากสำหรับผู้ที่รักการเดินทางและต้องการมอเตอร์ไซค์สามล้อระดับเรือธง สองพันยี่สิบห้า Honda Goldwing Trike ไม่ใช่แค่ยานพาหนะ แต่มันคือสัญลักษณ์ของอิสระในการเดินทาง มอบทั้งความมั่นใจความสะดวกสบายและความภูมิใจให้กับผู้ครอบครอง สำหรับใครที่กำลังมองหามอเตอร์ไซค์ทัวริงที่เหนือระดับ นี่คืออีกหนึ่งรุ่นที่ไม่ควรพลาดอย่างยิ่ง และนี่ก็คือการรีวิว สองพันยี่สิบห้า Honda Goldwing Trike หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Paradise ของเราแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ